ทั่วนะลูก เนี่ยลูกลูกต้องทำอย่างนี้จ้ะ นี่ นี่หนูอย่าต้วยสิมันจะกระเดือดนะจ๊ะ
ต้องตบเหรอคะ
นี่ ใช่ ตบไปเรื่อยๆ มันจะมีความ ชุ่มชื่น ของพับมันจะทำให้รองพื้น
ถูกไหมจ๊ะ
จ้ะแต่เย็นๆหนูต้องส่องกระจกเล็กมันก็จะเห็นว่ามันเข้าหน้าหรือยัง เห็นมองเห็นเกือดเดือดอยู่ รอในกลุ่มแล้วว้าว
ขอบคุณค่ะ
มีข่าวมาแจ้งนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ นะครับ จะมีกลุ่มปิดของ เสียงวิหคแบรนด์นะครับเป็นคอนเสิร์ตนกพงศกร น้องอาอายกับนันแพรน้องดนนะครับ แล้วก็มีรถแห่พงศกรนะครับแสดงอยู่ที่ สนามตลาดนัดคลองถมนะครับเป็นงานลอยกระทงครับ
พ่อจ๊ะแป้งแบบนี้ได้ไหมจ๊ะ
ไหนจ๊ะ เอาเป็นว่าทาก่อนให้เข้าหน้าก่อนตอนนี้รองพื้นยังไม่เข้า จะใช้กับพ่อไปก่อน กลัวไม่ใช่อะไรหรอกกลัวหนูจะแพ้ไง พี่พอยังอีหลาแพ้ พรุ่งนี้นะครับฝากพี่น้องโพสซอยนกเด้อนะครับ พรุ่งนี้นะครับจะมีกลุ่มปิดนะครับ บัตรบอแพงครับ กลุ่มปิดเพราะว่า หาเงินจ่ายค่าตัวลูกน้อง ก็เลยพา ลูกสาวไปลงบิ๊กยูหนองหานครับ ใครที่อยู่อุดรธานีอยู่หนองหานนะครับเจอกันได้นะครับคอนเสิร์ตพงศกรแบนด์แล้วก็ รถแห่นกพงศกรนะครับมีเวทีคอนเสิร์ตแล้วก็มีรถแห่ครับเป็นงานลอยกระทง นะครับเพิ่นมีงานหลายมือครับ แล้วก็มีเต็มวงนะครับกฐินบ้านแม่นกน้อยนะครับ วันที่22พี่น้องไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ขอให้พี่น้องอยากให้พี่น้องเขามาเฮ็ดบุญน้ำกันนะครับวันที่ แต่พรุ่งนี้จะจัดเต็มหน่อยจะร้องเพลงเยอะหน่อยอีหลาก็จะร้องหลายเติบครับพี่น้องเป็นช่วงเลยครับ เดี๋ยวนกเปิดกลุ่มนะครับเดี๋ยวนกเปิดกลุ่มให้ ออกวงหลายๆมือกับค่าใช้จ่ายพี่น้องเอ้ยนะครับที่จมพี่น้องฟังสักวันเด้อปัน ค่าใช้จ่ายหลายหลายครับพี่น้องติดลบหลายแห้ง คือเป็นจังซี่วะ
อะไรจ๊ะ
ตัว ภาษาผมมือเดียวมันเป็นร่างแค่ที่
เดี๋ยว
โอ้ไม่ใช่มันเป็นคราบไอ้นั่น อากาศมันเย็นมันเลยแห้ง
ขายหลาแตกเบิดเลยจ้ะ น้องไหล
ที่พอลงหนาแล้วแล้วนี่จะตะขอ <coughs> ฮะ น่าจะในรอบบันสิบถือข้อ มันมีเสือตัวไหมหรือไง มีไหม
<laughs>
ทำไงดีอ่ะ
ทิชชู่ค่ะ
ไม่ช่วยเลยทางนู้นมีไหม